สวัสดีครับเกมอาร์ตนะครับ
สวัสดี
วันนี้จะมาเล่นเกม มายคราฟวันที่2นะครับ
ใช่ค่ะ
จาก part ที่แล้วนะครับ โอ้โหเราได้ตายไปหลายรอบเลยนะครับ
ใช่ โอ้ยเราก็หยุดอัดไปเลยนะคะรำคาญ ตอนนี้เราก็เพิ่งฆ่าเสร็จนะคะเช้าเนี่ย เราจะหานะคะ นี่มีเหมืองมีเหมือง
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ไปข้างนอกดีกว่าร้อน
เสียงดังก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยเหนื่อยมากกับการฆ่าไอ้นี่นะคะ
โอ้ย เหนื่อยมาก ไป78 78 กูใส่ไปแล้ว ครับ โอเคครับเรามาตัดไม้กันเลยนะครับ
เฮ้ย ตอนนี้เราหาแกอยู่นะครับ
พี่เบลก็ไปหาแกทำหน้าที่เลย
ตอนนี้เราได้ของแกมาแค่หนึ่งอันเองนะคะ โอเค
เฮ้ยโอ้ยอย่าเลียดิ
ไอ้น้อง ไอ้ด้าไอ้ด้าไอ้หมูไอ้หมา ไอ้หมา
ได้สักตัวมั้งอย่างเฮ้ยอย่าดมไข่
โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไป
ไป
เดี๋ยวเราจะไปตะลุยภูเขานะคะ
ครับไปเลย เราทำกล้องไว้ให้แล้วนะ
โอเค
เหนื่อยจัง
เกียร์มากเราเพิ่งเสร็จเช้ามาไม่อ่ะอ๋อ
มาขุดหินกันต่อ เอาอาหารไปนั่นน่ะ เอาอาหารไปเปล่า
ของดี
เอาเนื้อไปเปล่า
ของ
อันนี้แบบนี้ยังไม่ได้เสร็จเลยสักนิด
ยังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้ทำเลย
ไอ้เพื่อนหลังเข้าสองตัว แทนมันตัว เดี๋ยวกูดักยิงให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ หน้าบอสหลังเข้านะ ตัวยิงตาย
สีอะไร
เฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ตายตายตาย
แล้วนั่นมันป่าจังเกิลมีแตงโมด้วย
ด้วย
ภูเขาไหนภูเขาที่เรา
ใช่ใช่ภูเขานั่นแหละ
อ๋อ
มาทางนี้มาทางนี้
เห็นชื่อแล้ว
มาทางนี้ ก็ลงมาทางนู้น ไม่ตกป่า ด้วย จังเกิล
เออ งั้นเดี๋ยวเราทำทางไว้เลย ไปลุยแตงโม
ไปเราไป
นี่บอสด้วยตาย
ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
แตงโมไอ้นั่นอะที่มันเป็นสีน้ำตาลอะ แล้วก็ตัดต้นไม้ไปปลูกด้วยนะ ลูกโกโก้นี่ไง ไม่เป็นไรใช้มือตัดก็ได้ เฮ้ยครับตัวครับทิ้งไว้ที่นี่เลย เอ้ยนี่เรามีโต๊ะครับ
เจอป่าจังเกิลมาครับแน่เลย
โอ้ย part ที่สองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเจอแกะด้วย
ตอนแรกฮะ ตัวเดียวพอ
ตาย
อึ๊บอึ๊บ
ไอ้เก่งกูกดไปมายิงเรื่อยเลย
ไม่เจอแตงโมอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเอาไปปลูกที่บ้าน อู้ตั้งเยอะเลยอ่ะ
ไม่อยู่บนสอง
ต้นหนึ่งได้ตั้ง7 อัน
ยาวยาวยาว เกอยู่ตรงไหนอะ
ว้า นี่ไง โอ้ย
เกมโดนเหรอ เกมโดนเหรอ
อะไรได้
เราก็ตัดไปด้วย โอเคตัดไปแล้ว เจอแตงโม เย้
อ้าวไอ้พวกเราเหรอเนี่ย
ใช่ อ้อเจอแตงโมอีกที
เราก็เจออะไรเราก็เจอก่อนนะแต่เรายังไม่กลับเลยเนี่ยจะมืดแล้ว
ไปรีบรีบเข้าบ้านเร็ว
เรากลับบ้านกัน บ้านอยู่ทางนี้
สองเริ่ม
ที่เราดูเรา
ตามมา
ผมจะ Gamerus TV จะใช้ขวานเป็นดาบแล้วกัน เพราะขวานแรงกว่าดาบอีก
ไม่ไหว
เฮ้ยเราจะวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้เอาอาหารมาเฮ้ยวิ่งไม่ได้
เฮ้ยกูว่าตกแม่งทนายว่ะ
เอ้ย
ไหนอ่ะ
ข้างหลังเอ้ย
เดี๋ยว
ไหนหลังเราอ่ะ
หลัง ดูดิ เราวิ่งไม่ได้
เราไปดิ
มีอาหารปะ
เนื้อหิงโต
เราต้องคุมรอบนอกแบบเมื่อกี้แหละแล้วก็แบบ
เนื้อสเต็กเนี่ย
เรากินแดงเดียวเลย
เราต้องคุมรอบ
เก็บปะ
ไหนบ้าน
เอาไงดีวะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ว่า
เวิร์
แผน
เดี๋ยวเราไปเก็บโต๊ะพัก
ที่ไหนวะ
เอ้ยมีคนแก่เปล่าโยนมาให้หน่อย
ไม่อาร์ตโยนมาให้เราเราจะทำเตียงของเรา
เรามี2 อัน
เอามาโอ้ยแย่
โอเคได้แล้ว เราคราฟกล่องมาแล้วนะ
แกะใช้ยาวมากโอเคของแกะได้แล้ว เดี๋ยวต้องทำไม้ก่อนเลยอันดับแรก
ตัวรอด เอาตัวรอดแป๊บ
มาเก็บของมาก่อนแล้วกัน
แล้วเราต้องทับเตียงที่หนึ่งเตียง
เกิดเป็นเบื่อเลย
เตียงง่า
เกิด
ย
เป็นเบื่อเลย เกิดเป็นเบื่อเลย
โอเค
ๆอ่ะต้องพูดภาษาอังกฤษนะ
ปึ๊บ
ขอโทษทำไมอ่ะ
นี่ไงจังเกิลบัน
เนาะ
โอเคครับแล้วก็เป็นว่าระดับนี้กันเจอกันหน้าเก็บเคปผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
แล้วก็มึงวะ